You make me feel so.
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงเป็นบางเรื่อง ดูเพื่อคติสอนใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
รูปเนี้ยมันฟัง รูปเนี้ย สวยไหม เฮ้ยฝนฝนฝนแกดูดินั่นเน็ตไอดอลสุดหล่อยังหล่ออ่ะไหนอืม ก็อันงั้นน่ะเน็ตไอดอลก็คนเหมือนกันหมดนั่นแหละ อะไร
คุยอะไรกันอยู่จ้าสาว
อ๋อคุยอะไรเรื่อยเปื่อยพี่
ๆอืมอ่ะน้องฟ้าพี่ซื้อขนมมาให้หนูอะ
ได้กับน้องแน่ อะไร ไม่รู้กินขนมเถอะพี่
อ่า
ขนมเยอะเลย
ซื้อมาเต็มเลยเนี่ยไอ้ที่หนูชอบไหมเนี่ย
โอ้โหชอบ
ชอบไหม นี่เต็มเลยนี่
ขนมทั้งนั้นขอบคุณค่ะ
เป็นอะไร
เอออาชีใช่ไหมอ่ะ
อ๋อครับใช่ครับ
อ่ะเราให้ขนม คือเราติดตามเธอมานานแล้วอะแล้วก็อยากรู้จักเธอมานานแล้ว แต่พอดีไม่มีโอกาสวันนี้เห็นเธอเดินมาพอดีเราก็เลยให้ขนม
ครับขอบคุณสำหรับขนมนะครับเดี๋ยวถ้าเห็นเราวันหลังก็ทักเราได้นะเราไม่หยิ่งหรอก
นี่น่ารักอ่ะ friendly อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะขอบคุณสำหรับขนมนะครับ
เออเดี๋ยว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  คือ เรา follow ไอ จี เธอไปนานแล้วอ่ะแต่เธอยังไม่ follow เรากลับเลยเธอ follow เรากลับได้ปะ
อ๋อ พอกลับเหรอ โอเค ไอจีแล้วชื่ออะไรอ่ะ
F underscore A underscore H underscore K underscore แล้วก็ U underscore
พาคูใช่ปะ
ใช่
ไอจีน่ารักดี
<laughs> ขอบคุณนะ
นะเราพอไปแล้วนะ โอเค งั้นเราขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ฟ้าเป็นไรนักหนายิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ได้ ดีใจอะดิ เนี่ยอาชีฟอกลับมาด้วยนะฟอไปตั้งสองเดือนแล้วเพิ่งจะฟอกลับมา
ที่พี่ฟอลเราไปเป็นเดือนแล้วอะเรายังไม่ฟอลพี่กลับเลยนะ
ทำไมต้องฟอพี่กลับด้วยอะไอจีพี่อะคนตามยังไม่ถึงร้อยเลยหรืออย่างอาชีนู่นคนติดตามตั้งเยอะใครๆก็อยากโดนอาชีฟอกลับกันทั้งนั้นแหละ ฟ้าทำไมพูดแบบนี้ พี่เองเขาเสียใจนะ ไม่เป็นหรอกพี่ อ้าวอาชิมานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้อ่ะ
เรามาทำงานแก้ส่งครูนิดหน่อยอ่ะ
อืมแล้วมีอะไรให้เราช่วยปะ
ไม่ต้องละเดี๋ยวอีกนิดเดียวเราก็ทำงานเสร็จละขอบคุณมากครับ
อ่ะ เราให้ขนม พอดีเราเพิ่งเดินไปซื้อมาเมื่อกี้อะให้
เอ้ยไม่เป็นไรแค่ให้ขนมเรามาเยอะแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าเอาน่าคนอุตส่าห์ให้อ่ะรับหน่อยสิ
อืมก็ได้ก็ได้ ขนมอะไรเนี่ยเยอะเลย แล้วก็เกรงใจนะเนี่ย
งั้น เราขอถ่ายรูปคู่กับอาชีเรื่อง story ได้ปะ นะนะ
อืมอืมอืมก็ได้ก็ได้ อืมเราเราทำการบ้านต่อนะ
อาชิ เราขอแท็กอาชิใน story ด้วยนะ นะ
แท็กเหรอ อืมก็ได้ก็ได้
นี่ เราแท็กแล้วนะรับแท็กเราด้วย
เรารับแท็กแล้วนะ
นี่ฟ้าถามจริงเหอะแกปลื้มอาชีขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ปลื้มนะ ปลื้มถึงขนาดต้องแท็กเถิกเขาขนาดนั้นเลยเหรอเขาจะรำคาญเราหรือเปล่า เอาจริงป่ะไอ้ปลื้มมันก็ปลื้มอยู่หรอกแต่ประเด็นน่ะอยากได้กระแสมากกว่า กระแสอะไรอะ ก็กระแสจากคนดังไง รู้ป่ะอาชีอะเขาเป็นถึงเน็ตไอดอลเลยนะ แล้วถ้าเกิดสมมติอาชีเขาติดตามเรากลับอะคนที่ติดตามเขาก็จะแบบเฮ้ยใครอะเป็นใคร แล้วเขาก็จะมาส่องเรา แล้วเราก็จะได้ผู้ติดตามเพิ่มไง แล้วทำไมต้องแท็กเขาขนาดนั้นด้วยเราไม่ได้สนิทกับเขาขนาดนั้นป่ะ โอ้ยฝนแกนี่มันไม่รู้อะไรเลยนะฟังนะ ก็ถ้าเกิดสมมติเราแท็กอาชิแล้วอาชิรับเราใช่ไหม ไอจีเราก็จะไปอยู่ story อาชิทีเนี้ย คนที่ติดตามเขาอะ ก็จะมาส่องเรา เราก็จะได้กระแสไง สรุปอยากได้กระแส อยากได้คนติดตามว่างั้น อืม ใช่ เฮ้ย เป็นไร ก็เชียร์ unfollow แล้ววะดิ เห็นไหมว่าแหละ แกไปวุ่นวายกับเขามากเกินไปไง เขาเลยรำคาญ เน็ตไอดอลก็อย่างเงี้ยแหละ นู่นไปติดตามพี่เฮงกับนุ่น ไลน์นั้นน่ะเขาฟอลมาเป็นเดือนแล้ว แล้วเขาอ่ะก็ดูจริงใจกับแกดีนะ ไปฟอลพี่เขากับนุ่น เออ แล้วก็เลิกได้แล้วนะ ไอ้นิสัยที่แบบหากระแสจากคนอื่นเขาไปทั่ว อยู่เฉยๆกับเขาบ้าง เดี๋ยวเขาก็มาติดตามแกเองแหละ เลิกเกาะกระแสได้แล้ว คบคนเพื่อหวังผล หวังกระแส ก็อย่าหวังว่าจะได้รับความจริงใจหรือเพื่อนแท้กลับมา ตราบใดที่เรายังไม่มีความจริงใจให้เขา แล้วเราคิดว่าจะได้รับความจริงใจตอบกลับมาได้ยังไง
Slate
Scene สอง cut สาม take หนึ่ง
Mark set action
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะเขาเขาเขาเร่ไปเลยครับ
ต่อเลยต่อเลย
พอดีวันนี้เห็นเธอเดินมาพอดี <laughs> แล้วก็เลยขนมมาให้อ่ะ
อ๋อ
แล้วมีอะไรให้เราช่วยปะ
อ๋อเดี๋ยว เราใกล้ทำงานเสร็จแล้ว
ทำไมต้องฟอลกลับด้วยอ่ะ ไอจีพี่อ่ะ คนตามยังไม่ถึงร้อยเลย ดูอย่างอาชีนู่น คนติดตามตั้งเยอะใคร
Action
อ่ะน้องฟ้าไปซื้อขนมมาให้หนูอะ
นี่ไง
Cut โอเคครับ Scene หนึ่ง cut หก take หนึ่ง Mark action
อ่ะน้องฟ้าไปซื้อขนมมาให้หนูอะ
You make me feel so.